สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้น้ำมีมีดหลวงพ่อรุ่งและหลวงพ่อเดิมมาให้ทุกท่านได้รับชมอีกแล้วนะคะมาเผยแผ่พุทธคุณ ค่ะวันนี้เรามาชมมีดหลวงพ่อรุ่งก่อนนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะทุกท่านด้ามรวมฝัก7 นิ้วครึ่ง เฉพาะใบมีด4 นิ้วนะคะเฉพาะใบมีด4 นิ้วนะคะ ให้ดูนะคะ นี่ค่ะอันนี้ความเก่าความแก่เนาะสมัยก่อนเขาใช้หวายนะคะทุกท่านใช้หวายค่ะ รัดด้วยหวายแล้วก็อาจจะมีเชือกแต่นี้อันนี้รัดด้วยหวายนะคะ นี่ค่ะไม้ทำฝักกับทำด้ามนี้ก็จะเป็นไม้มงคลที่ เขา คัดสรรเอามาทำ ไม้มงคลนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะลวดก็ ขออภัยค่ะหวายค่ะ หวายค่ะใช้หวายรัดนะคะนี่ค่ะด้ามสวยงามมากนะคะหลวงพ่อรุ่งนะคะ เรามารับชมทั้งในกันนะคะ แห้งแกร่งเลยค่ะสวยงามมากเล่มนี้ ลายโบราณนะคะทุกท่านลายโบราณใบมีดสวยงามมากค่ะ รอยเลือดลึกแล้วก็ เปลวเพลิงนะคะ ลายโบราณนะคะลายสมัยก่อนเนาะ ช่างก็อาจจะคิดค้นทำเองแล้วไปให้หลวงพ่อปลุกเสกนะคะ ค่ะอันนี้หลวงพ่อรุ่งนะคะทุกท่านรอยจานไว้ค่ะ รอยจานไว้นี่นะคะ นี่ค่ะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากเลยค่ะรอยจาน ข้างไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ค่ะกระดาษนี้ก็จะเป็นเหล็ก ด้ามสวยงามมากค่ะทุกท่านด้ามไม้สวยงามมากด้ามไม้ฝักไม้ค่ะ ค่ะพุทธคุณเข้มขลังนะคะ ใครมองหาอยู่หลวงพ่อรุ่งนะคะ โทรมาหาน้ำได้เลยค่ะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะทุกท่านเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันทักทายกันมาได้นะคะ ค่ะ พุทธคุณของท่านปราบพวกผีปีศาจหรือว่าลมพัดลมเพคุณไสยนะคะทุกท่าน ค่ะ หลวงพ่อรุ่งนะคะ ค่ะสวยงามมากเลยลายโบราณ นี่ด้ามนี้ก็จะสวยงามมากค่ะ ช่างคิดค้นทำออกมาเองนะคะจะดูแปลก ด้ามนี้จะแปลกใหม่นะคะ ได้มาก็เอามาให้ทุกท่านได้รับชม สนใจทักทายมานะคะ เช่าไปติดบ้านค่ะเช่าไปบูชา ขออภัยค่ะบูชาเอาไปไว้ติดบ้านติดรถ หรือว่าใส่กระเป๋านะคะทุกท่านไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ นี่ค่ะพอดีค่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะเอาใส่กระเป๋าตะพาย ไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะใส่กระเป๋าตะพายแล้วก็ หรือว่าจะขับรถ อาจจะเดินทางกลางค่ำกลางคืนดึกดื่นนะคะ เรา อธิษฐานจิตแล้วก็ ค่ะ เอาไปไหนมาไหนด้วยแล้วว่าเรามีร้านค้าขายนะคะ ทุกท่าน มีร้านค้าขาย ทำมาหากินขึ้นเจริญรุ่งเรืองเนาะเวลา ลมพัดลมเพมาหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีมาท่านก็จะปกปักรักษาให้รอดปลอดภัยนะคะ ค่ะ ทักทายกันมาได้นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเรามารับชมเล่มที่2นะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ทุกท่านด้ามไม้ฝักไม้น้ำจะให้ทุกท่านได้รับชมเลยว่า ให้ดูพร้อมกันเลยค่ะ12นะคะ13 นิ้ว 13 นิ้วครึ่งค่ะ13 นิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่าน
พุทธคุณของช้างครับ
13 นิ้วครึ่ง ค่ะรัดด้วยทองฝาบาทนะคะ อันนี้เก่าแก่มากเลยค่ะ อันนี้หลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านหลวงพ่อเดิมค่ะ รัดด้วยทองฝาบาทเนาะ เจ้าของเก่าเขาบูชามาแล้วก็จะเก็บไว้นะคะ เก็บไว้บนหิ้งนะคะ อาจจะมี รอยตะไคร่ขึ้นเก่าแก่นะคะ ทุกท่านสมัยก่อนก็ ถ้าไม่ได้เดินป่าหรือว่าไม่ได้ไปไหน คุณตาท่านก็จะเก็บไว้นะคะ ในความเก่าความแก่ไม้เหี่ยวย่นนะคะ ทุกท่านไม้เหี่ยวย่นค่ะ นี่ค่ะ รอยไม้แตกร้าวเหี่ยวย่นก็คือ อายุยืนนานนั่นเองประมาณ90 ปีขึ้นไปแล้วนะคะ เรามารับชมทั้งในกันนะคะ ค่ะ เก่ามากๆเลยเล่มนี้หลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านหลวงพ่อเดิม นะคะ เดี๋ยวน้ำจะวัดให้ดูว่าใบกี่นิ้วนะคะ8 นิ้วครึ่ง8 นิ้วครึ่งนะคะ8 นิ้วครึ่ง ค่ะ อันนี้ยาว อันนี้ไม่ใช่หลวงพ่อลูกนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ ลายโบราณนะคะ ทุกท่านโพครึ่งใบลายโบราณนะคะ ข้างไม่สั่นไม่คอนค่ะ ทุกท่านแน่นหนาค่ะ แต่เป็นรอยจานเป็นรอยฝังตะกรุดนะคะ รอยฝังตะกรุดเล่มนี้คือ นี่หลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านหลวงพ่อเดิม ค่ะ ลายโบราณสวยงามมาก เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ยุคต้นๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักทายกันมาได้ค่ะ บูชาติดบ้านติดรถเนาะบูชาไปไว้ที่ร้านหรือว่าจะเดินทาง ไปไหนมาไหนแล้วก็ เอาใส่กระเป๋าไปด้วยค่ะ เอาติดตัวไปด้วยนะคะ ท่านปกปักรักษา พุทธคุณของท่านศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากค่ะปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพวิญญาณเร่ร่อนนะคะ หรือว่าคนโดนของค่ะทุกท่านคนโดนของเราเอาไปทำน้ำมนต์ได้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ นึกถึงหลวงพ่อนะคะ นึกถึงหลวงพ่อเดิม เอาไปทำน้ำมนต์ได้นะคะ ค่ะมีดเล่มนี้ผ่านการใช้งานมาแล้ว แต่ผ่านการ ใช้มาแล้วแต่ คุณตาท่านเก็บไว้อย่างดีนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ จะเป็นแบบว่าเป็นตะไคร่เลยค่ะ สมัยก่อนนี่จะเก็บไว้บนหิ้ง มีเป็นหลังคาก็เป็นสังกะสีนะคะ อาจจะร้อนหรือว่า นะคะ ร้อนเวลาร้อนก็ร้อนจน อันนั้นนะก็อาจจะเป็นตะไคร่ขึ้นมานะคะ ดูกับลายสวยงามมากนะคะ ลายโบราณค่ะ พวกผีปีศาจลมพัดลมเพเนาะเช่าไปบูชาไปไว้ที่ร้านค่ะ ที่ร้านที่รถหรือว่าเราไปค้าขายนะคะ ทุกท่าน ค่ะเดินทางกลางค่ำกลางคืนใกล้ไกลนะคะ ได้รอดปลอดภัยนะ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง ค่ะสุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เดี๋ยวน้ำก็จะหามีด ทุกครูบาอาจารย์มาให้ทุกท่านได้รับชมเรื่อยๆนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ น้ำขอสวัสดีค่ะ